กฏแห่งกรรม เรื่อง อุบายฝึกจิตให้ชีวิตสูงขึ้น ธรรมะโดยหลวงปู่เหรียญวรลาโภ คนเราได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา บุญกุศลตกแต่งมาดีแล้วอย่างนี้ ควรที่จะพยายามละเว้นกรรมอันชั่วนั้นให้ได้ สิ่งใดที่พระบรมศาสดาทรงห้ามไว้ ก็พยายามละเว้นให้ได้ ดังนี้ พยายามทำตั้งแต่การงานที่มันปราศจากโทษ ปราศจากบาปกรรม เวรภัยต่างๆนั้น เมื่อทำได้อย่างนี้ ในปัจจุบันนี้ก็มีความสุข แม้ว่าจะไม่ร่ำรวยเหมือนอย่างบุคคลอื่นที่ร่ำรวยกันมากๆก็ตามที แต่เมื่อมานึกถึงสุจริตธรรมที่ตนได้รักษามาดีว่า ตนได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว อย่างนี้ ก็ได้รับความอบอุ่นใจ เพราะว่าทรัพย์ภายในคือบุญอันนี้ จะติดสอยห้อยตามตัวตนเราไปทุกหนทุกแห่ง จะคอยอำนวยความสุข ให้ในภพในชาติที่เกิดนั้นๆ ซึ่งไม่เหมือนอย่างทรัพย์ภายนอก มีเงินมีทองเป็นต้น สิ่งของเหล่านั้น มันอำนวยผลให้ตนมีความสุขแต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นเอง ทั้งอำนวยความทุกข์ให้อีกได้ด้วย ไม่ใช่อำนวยแต่ความสุข เช่นบางครั้งมีทรัพย์สินสมบัติมากมายถูกเขาจี้เขาปล้น ก็เกิดความทุกข์ จนบางคนถึงกับเสียชีวิตก็มี ไม่ทันได้ใช้บริโภคสมบัติอันนั้นอะไรเลย อันหมู่ทรัพย์ภายนอกนี้ อำนวยทั้งความสุขอำนวยทั้งความทุกข์ให้ผู้ที่ไม่มีปัญญา ก็ไม่ได้คิดกะละ คิดเอาแต่ว่าได้เงินมาใช้มาจ่าย มีความสุขสนุกสนานก็พอแล้ว ส่วนความทุกข์จากภัยพิบัติต่างๆ อันจะเกิดมีแก่ตนและผู้อื่นนั้นไม่คิดไม่คำนึงถึงเลย เพราะฉะนั้น คนเราจึงจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์นั่นแหละ หนีจากทุกข์อันนี้ไปไม่ได้สักที ชีวิตที่บุคคลไม่เพียรพยายามจะละความชั่ว ทำกรรมอันดีงามนี้ ส่วนมากก็มีแต่ตกต่ำเรื่อยไป เป็นอย่างนี้ ทางจะสูงขึ้นก็ไม่มี อันผู้ที่ละความชั่วได้กระทำความดีให้เกิดขึ้นในตนแล้ว ใจก็ผ่องใสสะอาด เพราะไม่มีบาปกรรมมาครอบงำ เช่นนั้น บุคคลเหล่านั้นก็สามารถกระทำความดีให้สูงขึ้นไปได้เลย ก็หมายความว่าโดยการให้ทาน ก็ให้มายินดีพอใจในการให้ในการบริจาค การรักษาศีลก็ยินดีในการรักษาให้บริสุทธิ์อย่างนี้ ได้ทำอย่างนี้มาแล้ว ก็มีโอกาสที่จะภาวนาสมาธิได้ สามารถที่จะทำกุศลคุณงามความดี ลำดับต่อไปให้สูงขึ้นไปอีก เพราะการภาวนา เป็นการบำเพ็ญบุญกุศลอย่างสูง แต่ถ้าใครทำใจให้มัวหมองอยู่ด้วยบาปกิเลสต่างๆเหล่านั้นแหละ ใจก็จะเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ด้วยกิเลสบาปอธรรม ไม่สามารถที่จะมานั่งสมาธิภาวนาทำใจให้สงบได้ ให้คิดดู ผู้ที่นั่งสมาธิทำใจให้สงบได้นั้น ส่วนมากก็เป็นผู้ที่ละจากบาปอธรรมต่างๆมาแล้ว มีแต่บุญกุศลอยู่ในจิตใจของเขาเหล่านั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น จงน้อมจิตน้อมใจน้อมสติเข้าไปประคองจิตให้สงบอยู่แต่ภายใน จิตก็จะสงบอยู่ได้ เมื่อจิตสงบอยู่ได้อย่างนี้ก็มีสติประคองจิตที่สงบนั้นแหละไว้ อย่าให้จิตวอกแวกไปทางอื่นอันนี้เรียกว่าเป็นวิธีที่สามนะ วิธีฝึกจิตนะ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วหากว่าไม่มีสติประคองไว้อย่างนี้ จิตก็จะถอนออกจากสมาธิแล้วก็ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปในที่ต่างๆนั่น ก็เมื่อใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเช่นนั้นแล้ว ปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ เมื่อไม่มีปัญญาแล้วก็เอาตัวรอดจากความทุกข์ไม่ได้ รู้เท่าทันสังขารนามรูปนี้ก็ไม่ได้ ก็ไปสำคัญว่านามรูปนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ให้พึงพากันเข้าใจวิธีรักษาจิตของตนเอง เวลาทำจิตให้สงบแล้วต้องรักษาไว้ให้สม่ำเสมอ อย่าให้จิตใจมันเลื่อนลอยไปเหมือนแต่ก่อน ทำอย่างไรใจของตนจะสงบลง ก็ทำลงไป ก็โดยเฉพาะเอาสตินั่นแหละ เพ่งสติระลึกเข้าไปหาดวงจิตนั้น อย่าระลึกไปในทางอื่นรู้ว่าจิตของตนมันสงบอยู่แล้ว ก็ประคองไว้ให้มันเป็นปกติ เมื่อประคองไว้ได้ด้วยสติอย่างนั้น อารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายต่างๆมันมากระทบมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามนั้นก็ตั้งมั่นอยู่ได้ นี่วิธีรักษาสมาธิ พากันเข้าใจแบบนี้ เท่าที่ชี้แจงนี้เรื่องของอุบายวิธีฝึกจิต มาสามประการนั้น จึงขอทบทวนอีกทีหนึ่งว่า เมื่อจิตมันฮึกเหิมมันเพลิดเพลินเกินประมาณ ยินดีพอใจแต่ความสนุกสนานในโลกอย่างนี้ ก็เรารู้แล้วว่าความสนุกสนานอันนั้นไม่ยั่งยืนอะไร ทำให้คนเสียคนมาเยอะแยะมากมาย ก็ติดความสุขสนุกสนานชั่วครั้งชั่วคราวนั้น เงินทองมีเท่าไหร่ก็เอาไปจ่ายเพื่อความสนุกสนานอย่างนั้นเสียหมด ทีนี้ก็เป็นความทุกข์เดือดร้อนในภายหลัง มันเป็นอย่างนั้น ต้องให้ความเข้าใจต้องให้เห็นว่า มันมีโทษมีแต่ความทุกข์ไม่มีประโยชน์อะไร ถึงมีความสุขก็สุขเดียวเดียวเท่านั้นแล้วก็หายไปไม่ยั่งยืนอะไร วิธีที่สองก็คือเมื่อจิตใจมันผิดหวังอะไรมา คนธรรมดาสามัญนี้มักจะเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ต้องพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสังขารนั่นแหละ เป็นอารมณ์มาสอนใจตัวเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้มันสมหวังทุกอย่างไป ได้อย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อจะแปลเปลี่ยนไปแล้วมันก็บังคับไม่ได้มันก็จะแปลเปลี่ยนไปตามหน้าที่ของมัน ท่านจึงว่าเป็นอนัตตานั่นแหละ บังคับไม่ได้ ต้องรู้แจ้งอย่างนี้ เมื่อรู้แจ้งอย่างนี้แล้วก็คลายความทุกข์ความเศร้าโศกลงได้บ้าง อีกอย่างหนึ่ง ก็นึกถึงบุญถึงกรรมตัวเอง บางทีตนได้กระทำกรรมที่ไม่ดีบางอย่างมา มันก็ตามมาสนองเอาถึงผิดหวังไม่สมหวังถ้าคราวใดได้สมหวังก็ไม่เพลิดเพลินมัวเมา นึกว่าบุญกุศลอำนวยผลให้ถึงบุญกุศลเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเหมือนกัน เมื่ออำนวยผลให้ไป หมดเขตของมันแล้วก็ดับไป นี่ก็เลยไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืน ทั้งฝ่ายกุศลก็ดีฝ่ายอกุศลก็ดี ทางที่ดีแล้วเราต้องมีสติประคองใจให้เป็นกลางอยู่ ทำความยินดีในบุญในกุศลในคุณของพระรัตนตรัยที่ตนนับถือเป็นที่พึ่งที่ระลึกไว้ ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจกับความผิดหวังต่างๆนี่วิธีที่สอง ปลอบใจตัวเอง วิธีที่สาม เมื่อตนทำใจให้เป็นกลางให้สงบระงับลงไปได้แล้ว ก็ให้มีสติสัมปชัญญะประคองไว้เสมอๆพยายามประคองไว้อย่าให้จิต เสื่อมจากความสงบความเป็นกลางนั้นๆเมื่อทำได้อย่างนี้ปัญญาก็จะเกิดขึ้นจะมองเห็นความทุกข์มองเห็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ตามความเป็นจริงอย่างไร ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ